เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Let's go!
เอาละค่ะ และขณะนี้เป็นการปล่อยตัวที่นักวิ่งในขณะ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร อย่างเป็นทางการนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็เราซ้อมกันมาถึง week ที่เจ็ดแล้วนะครับ สำหรับบางแสนมาราธอนของเรา ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกแรกนะครับที่ผม taper ลงมา ก็คือระยะทางในการซ้อมแต่ละวันจะน้อยลงครับ แต่ความเข้มข้นยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือความถี่ยังเหมือนเดิม แต่ระยะน้อยลงแค่นั้นแหละ แล้วก็ทีนี้มีการไปวิ่งงานแข่ง ซึ่งผมใช้เป็นสนามซ้อมครับ ก็คือใช้สนามแข่งเป็นสนามซ้อม เพื่อเช็คความฟิตของร่างกาย เช็คความเร็ว เช็คว่าสิ่งที่เราซ้อมมาเนี่ยโอเคไหม แล้วก็เป็นการเขาเรียกว่า tune up ตัวเองด้วยว่า เป้าหมายบางแสนสี่สิบสองเนี่ยเพราะมันมันมันเร็วขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เช็คด้วยว่าความเร็วที่เราจะไปถึงให้ถึงเนี่ย เราพร้อมหรือยังประมาณนี้แหละครับ ก็ผมไปงานนี้มาครับ ไปงานสยามพรีเมียมเอาท์เลท ยี่สิบเอ็ด เค ครับ ก็ถือว่าวิ่งได้ตามแผนนะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ให้จบภายในหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที ก็จบได้ตามตามนั้นเลย โอเคครับ ก็สัปดาห์นี้เราก็จะนั่นแหละครับ มีเช็คการบ้านปกติ ว่าวิ่งอะไรบ้าง แล้วก็ผมจะเจาะงานนี้เยอะหน่อยว่า ไปเจออะไรมา แล้วก็ วิ่งแล้วเป็นไงบ้าง ความเร็วโอเคไหม แล้วก็อื่นๆเกี่ยวกับงานด้วยครับ ก็เดี๋ยวมาตามในคลิปนี้นะครับ โอเคครับ เราก็มาเช็คการบ้านของเราเหมือนเดิมครับปฏิทินของเรา โอเคครับ ก็ทำได้ตามแผนนะ ปกติเลยก็คือ วันจันทร์ก็พักปกตินะครับ เป็นเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้ว วันอังคารวิ่ง อ่าสิบห้า สิบห้าโลโซนสองก็วิ่งได้ปกติ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็พุธพฤหัสผมปรับเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับ เพราะว่า วันอาทิตย์เป็นเป็นงานแข่งใช่ไหม ผมก็เลยเอาวันพุธเนี่ย มาเป็นงานอ่าเป็นเป็นการซ้อม interval แทน เพราะว่าพฤหัสจะได้เบาลง เราจะได้มีเวลาในการ recovery มากขึ้น ผมก็เลยไปวิ่ง interval วันพุธ ก็คือ ที่สนามกีฬาเหมือนเดิมครับ ก็คือวิ่งมันวิ่งในสนามเลย ก็คือ วิ่งที่ สี่ หนึ่งศูนย์ถึงสี่สองศูนย์ อ่า หนึ่งจุดสอง โลนะครับ แล้วก็ แล้วก็วิ่ง jog อีกรอบหนึ่งก็คือประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตร ห้า เซต ประมาณนี้แหละ แล้วก็จบได้ด้วยดี ก็ถือว่าโอเค แล้วก็วันพฤหัสก็เลยมาวิ่งโซนสอง โซนหนึ่งปกติ เพื่อจะได้ผ่อน จะได้ผ่อน อ่า ให้มันเบาลง เราจะได้มีเวลาในการ recovery ร่างกายใช่ไหมวันอาทิตย์จะได้ใส่ใส่ให้เต็มที่เลย วันพฤหัสก็เลยวิ่งแค่ สิบเค โซนสอง ธรรมดาเบาๆ แล้วก็วันศุกร์อาทิตย์นี้พัก เพราะว่ายังไม่อยาก bodyweight ไม่อยากเล่นขาเล่นกล้ามท้อง แล้วก็ไม่อยากเล่นสะโพก เพราะว่ากลัวมันจะช้ำ เดี๋ยวมันจะวิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้ตามแผน ก็เลยพักเลย วันศุกร์ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็เลยพักปกติเลย แล้วก็วันเสาร์ก็ยังแค่ jog ห้ากิโลพอ jog แบบเบาๆเลย ห้ากิโลโซนหนึ่ง เบามากๆเลยครับ นั่นแหละ แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์ก็เลยไปแข่งงานที่สยามพรีเมียมเอาท์เล็ต ยี่สิบเอ็ด เค ครับ ก็ใส่ใส่เต็มเต็มแรงครับ ก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตีซะว่าประมาณ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ก็เหนื่อย แล้วก็ push ร่างกายเต็มที่เลย งานนี้โดยรวมถือว่าจัดดีมากเลยนะครับ ก็คือไม่ได้รบกวนชาวบ้านอรอบข้างมากนัก ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เค เนี่ยเขาปล่อยตัวตั้งแต่ตีสี่เนาะ ก็คือเช้ามืดเลยแหละ แต่ว่าเส้นทางรอบนอกสนามก็ถือว่าโอเค มีมีไฟมีไฟส่องสว่างค่อนข้างจะโอเคเลยแหละ โอเค ส่วนผมก็ไปถึงประมาณเกือบเกือบตีสามสามสิบห้านาทีครับ ก็มาจากบ้านขับรถไปตอนเช้าเลยไปถึงหน้างานก็ได้วอร์มได้เข้าห้องน้ำพอดีครับ พอดีเลย เพื่อนๆก็ไปนั่งไปไปยืนต่อแถวรอปล่อยตัวละ ผมก็เลยไปต่อยได้ไปอยู่ท้ายๆแถวกลางๆแถวถึงท้ายแถว ตอนปล่อยตัว ซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้หวังติดถ้วยอยู่แล้ว เราติดเรามีหวังแค่ว่าเราจะทำเวลาให้ได้ตามแผน ซึ่งเราใช้ chip time อยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ไม่ worry เรื่องนี้ พอผ่านเส้นสตาร์ทแล้วก็เลาะๆออกซ้ายออกขวาได้เพราะว่าถนนมันถนนมันใหญ่มากกว้างมาก ก็ซอกแซกซอกแซกออกมาได้ ผมก็เลยอาจจะวิ่งด้วยความเร็วที่เร็วหน่อยนะครับ ประมาณโลแรกคือสตาร์ทด้วย สี่จุดหนึ่งหก pace สี่จุดหนึ่งหก เลยนะ แล้วก็หลังๆก็เริ่มปล่อยกลับคืนสู่สภาวะปกติก็คือ pace ประมาณ pace สี่สามศูนย์ถึงสี่สี่ศูนย์นะครับที่ plan ไว้ ก็คือก็วิ่งออกจากวิ่งออกจากจุดสตาร์ทแล้วก็วนในสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตประมาณเกือบเกือบสองโลครับ ไปถนนเส้นหลวงแพ่งด้านหลัง แล้วก็วิ่งออกถนนถนนหลัก ไปถึงประมาณอีก สี่ห้า โลอ่ารวมประมาณ สี่ห้า โล แล้วก็ค่อยเลี้ยวตัดเข้าไปในสนามกอล์ฟอ่าซึ่งซึ่งอันนี้ดีครับ เพราะว่าเป็นการหลบการจราจรได้ คือเราเราไม่ต้องรบกวนชาวบ้านแถวนั้น หลบเข้าไปวิ่งในสนามกอล์ฟเลย ก็คือไปวนในสนามกอล์ฟอีกประมาณเราเข้าสนามกอล์ฟประมาณโลที่หกออกมาโลที่สิบสองอ่ะก็ประมาณตีสักหกโล ซึ่งช่วงนี้ผมจะเริ่มผ่อน เพราะว่า มันมันมัน half ใช่ไหมระยะ ยี่สิบเอ็ดเค เนี่ยมันยังอีกไกลก็เลยเริ่มผ่อนผ่อนลงหน่อย ออกตัวแรง สี่ห้า โลแรกแล้วก็เริ่มผ่อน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  พอออกมาจากสนามกอล์ฟโลที่สิบสองก็มีอ่าสปอนเซอร์ให้อ่ากินสปอนเซอร์กินเจล ผมก็จะเริ่มพยายามทำความเร็วมากขึ้นละ หลังจากผ่านโลสิบสาม สิบสี่ก็เริ่มเริ่มเร่ง speed ละ เร่ง speed เนาะ ซึ่งอ่าลืมบอกว่าช่วงเนี้ยช่วงถนนหลวงแพ่งเนี่ย มันจะมีสะพานข้ามแยกอ่า โลที่สี่ผมข้ามมารอบนึงละ <laughs> โลที่สิบสาม สิบสี่ผมต้องต้องข้ามกลับไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราวิ่งกลับไปทางเดิมเนาะแล้วก็ ไปถึงทางอ่าทางแยกที่จะเลี้ยวเข้าไอ้สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตเรายังไม่เลี้ยวนะเราตรงไปก่อนเราตรงไปเพื่อไปขึ้นสะพานอีกลูกหนึ่ง <laughs> ไปขึ้นสะพานแล้วก็ลงสะพานแล้วก็ไปกลับตัว กลับตัวมาแล้วก็ขึ้นสะพานเดิมแล้วก็ลงสะพานเดิมแหละ แล้วค่อยเลี้ยวเข้าอ่าสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตอีกสองโลซึ่งช่วงเนี้ย อ่า อาจจะตึงๆนิดนึงเพราะว่ามันมันขึ้นสะพานลงสะพานวันไปกลับสองเที่ยวใช่ไหม เริ่มตึงๆแล้ว โชคดีที่ในงานเขามีแจกเจลด้วยก็เลยหยิบเจลไปอีกซองหนึ่งกินไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็ boost boost ตัวเองขึ้นมาได้ ก็เลยอัดสองโลท้ายเข้าเส้นเลยครับด้วยความเร็วที่อ่าประมาณสี่สองกว่าๆยิ่งโลสุดท้ายเนี่ยยิ่งร้อยเมตรสุดท้ายนี่คือ pace ประมาณ pace สี่เลยครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าทำได้ตามแผน เป๊ะๆเลย pace เฉลี่ย สี่สี่สอง อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เค ครับก็ได้ เวลาทั้งหมดคือหนึ่งชั่วโมงสามสิบเก้านาทียี่สิบสามวิ ติดอันดับสามสิบเอ็ดนะครับก็ ติด top ร้อยด้วยเขาก็เลยมีรางวัลแจกให้ซึ่งเป็นของนี่ครับ ขวดน้ำร้อนใส่น้ำร้อนครับเอาไปชงชาได้ของ เจ ซี บี ครับสวยเลยดีมาก ถือว่าดีนะครับมีรางวัลแจกแบบว่า ให้คนที่ไม่ติดถ้วยด้วยก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรสมนาคุณที่คนวิ่งน่าจะชอบ แล้วก็มีถุงนี่อีกอันนึงไว้ใส่ของ จิปาถะครับประมาณนี้ถือว่าโอเคนะ ชอบเลยแหละ ก็ประมาณนี้ครับงานถือว่าโดยรวมแล้วดีมาก แล้วก็จริงๆแล้วงานนี้ผมตั้งเป้า ที่จะทำนั่นแหละครับทดสอบ ร่างกายเนาะแล้วก็เช็คความฟิต ว่าตัวเองที่ซ้อมมาเนี่ย มันพัฒนาขึ้นไหมเนาะแล้วก็เช็คความเร็วด้วยว่าที่จะไปบางแสนเนี่ยสี่สิบสองเนี่ย เป้าหมายมันสูงขึ้นใช่ไหมมันมันมันต้องการเวลาที่ที่ต่ำลง ก็เลยดูว่าเราเราไปถึงจุดนั้นได้ไหมแล้วก็ก็ถือว่า หลังจากผ่านสนามเนี้ยผมผมก็รู้สึกว่าเออมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ ได้ผลพอได้เรื่อง New พี บี ด้วย ก็ถือว่าโอเค แล้วก็โชคดีที่ไม่เจ็บ แล้วก็ไม่ไม่ล้ามาก คิดว่าน่าจะยังความฟิตน่าจะยังอยู่เหมือนเดิม ครับประมาณนี้แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า tune up race นะครับที่ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้ โดยปกติเขาใช้ประมาณวิ่งประมาณ สามสี่ อาทิตย์ก่อนก่อนงานแข่งจริง ระยะครึ่งหนึ่งของงานแข่งนะครับ ก็คือถ้าเราซ้อมไป สี่สิบสอง ใช่ไหมเราก็จะลงสนามก่อนหน้านั้นอ่ะ สามสี่ อาทิตย์เนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ด เค ประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็ประมาณนี้ครับ อาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวผมจะยิ่งเบากว่านี้ละ ก็คือเป็น taper สุดท้ายของของการซ้อมละ week หน้าเป็น week ที่แปดใช่ไหม แล้วก็ week ถัดไปก็คือ week แข่งละ ก็เดี๋ยวฝากติดตามกันต่อนะครับว่าเป้าหมายผม sub สามสี่ห้าที่บางแสนจะทำจะทำได้ไหม ก็ทีนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วย ก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะลง YouTube ให้เพื่อนๆ พี่ๆได้ชมกันบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ